นะครับโรงพักเดี๋ยวนี้นะ ตำรวจก็ฝากมานะครับโรงพักไหนไม่ทำงานร้องเรียนผู้กำกับร้องเรียนผู้การโดยตรงด้วยครับได้เลยครับ เดี๋ยวนี้ตำรวจทำงานไวครับเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องที่ตำรวจโดนกระทืบ เปรียบเหมือนเอาตีนลูบหน้าตำรวจที่สงขลา ผมแหล่งข่าวตำรวจก็บอกว่างานนี้ตำรวจบอกว่า ไอ้พวกที่อยู่เหนือกฎหมายต้องหาที่อยู่ให้ใหม่ นะท่าน อะไรท่านโอเนี่ย นะครับนะท่านที่ปรึกษาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ยอมเมื่อวานนี้ก็นั่งฮอไปแล้วก็ดำเนินการตรวจค้นบ้านของสจ.คนดัง นะครับนะก็เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตให้ความเป็นธรรมครับเป็นเรื่องส่วนตัวของสจ.คนหนึ่งนะพ่อเป็นสสประชาธิปัตย์ แต่มันก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรค ทุกพรรคเนี่ยมีบุคลากร อะไรต่างๆมีปัญหาส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนตัวอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมก็ไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ก็โดนกล่าวหาว่า จ้างวานใช้ นะครับจ้างวานใช้ให้ลูกน้อง นะครับ 6-7 คนไปกระทืบตำรวจ เพราะไม่พอใจที่ขัดใจไม่ให้ถ่ายภาพ ขณะใช้สิทธิ์ที่ หน่วยเลือกตั้งที่สงขลา นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะก็กระทงกระทืบเป็นแบบไม่เกรงใจ เครื่องแบบสีกากี นะแล้วก็ถามว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใคร แหล่งข่าวตำรวจบอกว่าตำรวจก็บอก กูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครเพราะเขาเป็นตำรวจตชด.เขาอยู่ชายแดน แต่ถ้าตำรวจท้องที่เนี่ยเขารู้จักมึงหมด นะว่ามึงทำอะไรอาชีพอะไรเบื้องหลังทำอะไรมึงเป็นอะไรต่างๆเพราะว่าไอ้คนนี้ได้ข่าวเป็นที่ปรึกษากันมาธิการตำรวจด้วยเพราะประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเป็นประธานการมาธิการตำรวจอยู่คนหนึ่งผมจำไม่ได้ชื่ออะไรนะน่าจะเป็นสส หนุ่มๆหน่อยอยู่นคร นะเป็นประธานกันมา นิการตำรวจแล้วคนนี้เป็นที่ปรึกษากันมาธิการตำรวจก็คือว่าตำรวจท้องที่ก็รู้ว่า ไอ้คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า จ้างลูกน้องกระทืบตำรวจเนี่ยท้องที่รู้จักหมด นะเป็นที่ปรึกษากันมาธิการตำรวจแล้วเขารู้เบื้องหน้าเบื้องหลังว่าไอ้คนนี้เป็นยังไงเขารู้ดี นะครับนะครับอันนั้นนะเขารู้ว่ามึงเป็นใครแต่ตำรวจตชด.เนี่ยเขาอยู่ชายแดนเขาไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร นะเขาก็เลยไม่ตามใจมึงอะตำรวจท้องที่อาจจะตามใจมึง นะครับนะก็เล่าให้ฟังก็นะครับเมื่อวานนี้เขาก็ มีการออกหมายจับ ศาลออกหมายจับ2ข้อหาก็คือ เขาเรียกอะไรต่อสู้ขัดขวาง นะครับเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่3คนขึ้นไป นะจะโดยใช้กำลังอันนั้นก็โทษจำคุก เท่าไหร่ นะครับรู้สึกจะ 5 ปีไหมเดี๋ยวดูนะครับมาตรา3 เดี๋ยวก่อนนะมาตรา เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ร้อยเท่าไหร่วะ138มั้งเดี๋ยวสักครู่นะเปิดก่อนไว้ สักครู่นะเปิดตำราก่อนนะฮะ มาตรา138นะครับใช้กำลังประทุษร้ายนะครับแล้วก็ มาตรา140นะ ร่วมกันทำร้าย3คนขึ้นไปก็เป็นจำคุกไม่เกิน5ปีแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งอ้างยี่ซ่องโจรขึ้นไปเนี่ยโทษมันจะเพิ่มจะเป็น10ปีนะครับเห็นได้ข่าวจะแจ้งอ้างยี่ซ่องโจรด้วยเพราะดูลักษณะพฤติกรรมแล้วเหมือนอ้างยี่ซ่องโจรถ้าอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยมาตรา140วรรค2เนี่ยจะเพิ่มถึง10ปี นะครับแล้วก็โดนข้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร ทำร้ายร่างกายนะครับ295 296นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน ทำร้ายร่างกายปกติมัน2ปีทำร้ายเจ้าพนักงานก็3ปี นะครับ ก็เพิ่มมากขึ้น นะครับ แต่ถ้าเป็นการไต่ตองไว้ก่อนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ นะครับ หรือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายที่สาหัสนะ อันนั้นจะไปถึง10ปี นะครับเพราะนั้นก็โดนหลายข้อหาแล้วตอนนี้ได้ข่าวก็เช็คเส้นทางเงินนะ ว่าเกี่ยวข้องกับพวกพนันออนไลน์ของผิดกฎหมาย นะหัวประมูลไหมนะก็จะสืบไปถึงคุณพ่อด้วยเห็นมีบริษัทอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยไปดูมีการประมูลงานมีอะไรต่างๆหัวไหม ก็จะสืบคล้ายๆเหมือนคดีกำนันนกจำได้ไหม นะเขาจะสืบลึกตำรวจในเวลาถ้าเขาจะเล่นใครนะ เขาจะเอาจริงเอาจังเนี่ยทำได้ตำรวจมันอยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่างานนี้ถ้าสาวลึกๆไปนี่ก็เสียวอยู่นะตระกูลเนี่ยสสประชาธิปัตย์จะเสียว เพราะว่ามีทั้งอะไร รับเหมาก่อสร้างอะไรนะเห็นในเพจอะไร CSILA นะครับ นะครับนี่เราก็ดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไง นะ เขาแฉนู่นแฉนี่ เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่อง อะไรต่ออะไรต่างๆตามมาเยอะแยะ นะครับดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง นะครับสาวไปสาวมาเดี๋ยวจะหนัก แล้วก็แหล่งข่าวก็บอกว่า พยานหลักฐาน ที่ศาลออกหมายจับเนี่ย นะเขามีข่าวลือกันว่าเฮ้ยมีการส่งแชทมีการส่งรูปอะไรดาบว่าไอ้คนนี้นะ นะจัดการเลยหรืออะไรทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานก็ค่อนข้างแน่น ถ้าพยานหลักฐานแน่นเนี่ยก็เหนื่อยหน่อย ในการต่อสู้คดีแต่ก็ถึงอย่างไรสจกับพวกก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะยังมีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีก็สังคมต้องให้ความเป็นธรรมก็ไปสู้คดี วันนี้ก็คงพาไปส่งศาลนะ พาไปส่งศาล นะครับนะ เนี่ยตำรวจหลายคนก็บอกว่า เรื่องที่สงขลาเนี่ยคนประชาชนเคียงข้างตำรวจ เพราะตอนนี้เป็นตำรวจของประชาชนไปดูแลเลือกตั้ง นะครับเนี่ย นะครับตำรวจต่างๆก็ส่งข้อมูลมาให้พี่เดบอกว่าต้องจัดระเบียบสังคมกำจัดอิทธิพล นะครับที่ไม่ดีทุกจังหวัดโดยเฉพาะในสงขลาเนี่ยตำรวจโดนกระทืบก็เหมือนกับเอาตีนลูบหน้าตำรวจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคดีนี้ทำอะไรไม่ได้เนี่ย ประชาชนก็หมดความเชื่อมั่น นะครับเข้าใจนะ นะครับก็ให้ความรู้กันนะครับเต็มที่เต็มเหนียวนะฮะ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ นะครับหลายๆเรื่องหลายๆราว วันนี้นะฮะ ก็คงจะต้องดูกันต่อไปว่าสจ.คนนี้จะติดคุกไหม เขาไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนและรับสารภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ได้ข่าวว่าเขาปฏิเสธนะว่าเขาไม่ได้สั่งกระทืบ และพวกนั้นไม่ใช่ลูกน้องเขา นะคำถามก็คือว่าถ้าไม่ได้สั่งทำไมพวกนั้นไปกระทืบพวกนั้นมีสาเหตุอะไรกับตชด.เพราะตชด.เขาไม่ใช่ตำรวจพื้นที่ นะครับไปกระทืบเขาทำไม นะครับนะอยู่ดีๆก็ไปกระทืบเขาคนไม่เคยรู้จักกันไปกระทืบกันเป็นไปไม่ได้หรอก นะครับโดยทั่วไปมันก็ต้อง มีคนสั่งหรือมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนแต่ถึงอย่างไรก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ นะท่านสจ.นะ นะท่านสจ. <laughs> นะก็ว่ากันไปถ้าไม่ทำผิดก็ไม่เป็นไรนะท่านสจ.นะถ้าทำผิดงานนี้ดูแล้วหนัก นะครับแล้วยิ่งถ้าสู้คดีไม่รับสารภาพนี่มันก็จะหนัก นะครับ นะครับ นี่ประชาชนบอก การกำจัดอิทธิพลเป็นเรื่องยาก เพราะว่าเขาจ่ายส่วยทุกเดือน จ่ายส่วยทุกเดือนนะ ก็ฝากเจ้าที่นะผมไม่รู้หน่วยงานไหนนะส่วยก็รับน้อยๆหน่อย อะไรที่มันไม่ดีพนันฟุตบอลอะไรก็รับน้อยๆหน่อยเพราะว่าส่วยพนันออนไลน์เนี่ย นะมันเยอะ เดือนเป็นร้อยล้านพันล้านดีไม่ดีถึงหมื่นล้านนะปีนึงผมว่าเป็นหมื่นนะเขาก็มองว่ามีการจ่ายส่วยถ้าจ่ายส่วยน้อย นะก็ทำหน้าที่เยอะๆนะเจ้าที่นะไม่ได้บอกฝ่ายไหน นะครับนะเขาบอกอะไรมีกล้องวงจรปิดและพบหลักฐานในมือถือนะได้ข่าวนะ ได้ข่าวพยานหลักฐานก็แน่นพอสมควร แต่ว่าอย่างว่านะพ่อเป็นสสลูกเป็นสจก็ฝากตำรวจ ใจถึงหน่อยนะใจถึงพึ่งได้หน่อย นะอย่าไปเกี้ยเสียยอมความกันนะครับเพราะว่า นะถ้ามันเกี่ยวกับสสเกี่ยวกับสจ และพวกนี้มีทั้งอิทธิพลทางการเมืองมีเงินมีอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาก็หวั่นใจว่าออกข่าวตูมตามตูมตามสุดท้าย สั่งไม่ฟ้อง <laughs> หรือไม่ก็ฟ้องข้อหาเบาๆพี่น้องว่าไงหวั่นๆไหมล่ะ นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ นะครับน่าสนใจนะ ติดตามกันไปว่าจะมีการดำเนินคดีจริงจังไหมพยานหลักฐานจะไปเอาผิด คนสั่งกระทืบได้ไหมเพราะเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้สั่งพวกนั้นไม่ใช่ลูกน้อง นะครับจุกรูนะครับว่ากันไปนะ นะมีคนบอกว่าถ้าบ้านอยู่ใกล้บ้านสสต้องเลือกสสคนนั้นอะไรเนี่ย นะครับนะทำไมยิ่งใหญ่กันเหลือเกินมันก็เป็นอย่างนี้ครับสังคมไทยเป็นอย่างนี้นะครับ ใครมีพวกเยอะก็ ต้องกลางเป็นธรรมดาแต่เป็นเรื่อง ส่วนบุคคลนะไม่เกี่ยวกับประชาธิปัตย์นะ อันนี้ก็ฝากนะต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา ผมเชื่อทางพรรคเขาคงไม่สนับสนุนให้ใครไป กระทืบตำรวจหรอกนะคงไม่เกี่ยวประชาธิปัตย์เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ประชาธิปัตย์ก็ต้องดูแล นะครับ อยู่ในความสนใจของประชาชนนะ นะครับแล้วก็อย่าไปด่าเนี่ยหญ้าหวานหญ้าหวานอะไรต่างเนี่ยอย่าไปด่าอย่าไปดูถูก นะครับเราดูตัวเราเองดีกว่าอย่าไปดูถูกคนอื่นก็เป็นหญ้าหวานหญ้าอะไรต่างนะ อย่าไปดูถูกครับ นะครับนะอย่าไปดูถูกประชาชนไม่ว่าจะธัญญะหรือที่ไหนอ่ะ ทุกคนมี ก็เรียกมีความคิดไม่เหมือนกัน นะครับนะอันนี้ก็เรียนจบไปแล้วอีกเรื่องนะ เรื่องต่อไป นะครับเป็นเรื่องอะไรเรื่อง เขาเรียกอะไรการดูดสสนะครับนะวันนี้ 10 โมงเช้าเนี่ยเห็นก็บอกเขาจะมีการแถลงข่าวสสพรรคประชาชนนางสาวอะไรเนี่ย นะครับแต่เห็นดูแต่งตัวคล้ายๆผู้ชายนะ แต่งตัวคล้ายๆผู้ชายแต่จริงๆเป็นผู้หญิงนางสาวอะไร นางสาวกิจ นะครับนะนางสาวกิจจะแต่งตัวเหมือนผู้ชายเลยอย่างนี้เขาเรียกอะไรทอมเนี่ย LGBT อะไรนะฮะ นะครับอาจารย์อะไรเดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะนะออกรายการทีวีบางคนเป็นผู้หญิง นะครับแต่เขาแต่งตัวผู้ชายอาจารย์อะไรที่ออกทีวีมีหลายคนนะ เราก็ไม่รู้ว่าเราคิดว่าเป็นผู้ชาย นะครับเป็นนักวิชาการเป็นผู้หญิงแต่ก็แต่งตัวเป็นผู้ชาย บางคนมีหนวดมีอะไรด้วยนะครับนะเดี๋ยวนี้ก็ดูยากนะแต่ว่าสังคมเดี๋ยวนี้เขาก็ยอมรับความหลากหลายแล้วท่านสสนี่ก็นางสาวนะ นางสาวกิจยังไงแต่แต่งตัวผมดูผมเกรียนๆเหมือนผู้ชาย นะครับนะเห็นบอกว่าจะย้ายไปอยู่พรรคผู้กองธรรมนัสนะครับนะกระแสข่าวใน พรรคประชาชนก็บอกว่าเนี่ยนะมีข่าวว่าจะมีการซื้อตัวสสไม่รู้ซื้อใครนะ50 ล้านเงินเดือนเดือนละ 250,000 รถเอาผาด1 คันก็ไม่รู้ใคร นะคุณเจี๊ยบอมรรัตน์